สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพลงพี่ๆ D2B เนี่ยครับผมก็ จะมา cover เพลงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ของพี่แดนนะครับผมพอดี มีน้องแฟนคลับ ในเพจเขาได้ขอเพลงนี้ไว้นะครับผมเดี๋ยวลอง เอาไปฟังดูแล้วกันครับ มองเธอจากแววตา คงจวนหมดเวลา รอเพียงแต่คำลาว่าเธอจะไป แล้วจนมันไม่ทันได้เตรียมใจ จนไม่รู้ว่าสิ่งใดควรจะทำตอนนี้ ฉันไม่ได้เฝ้าดูแล ฉันไม่ได้เฝ้าเอาใจ ฉันไม่ได้ใกล้เธอให้มากกว่านี้ ฉันใช้เวลาเกินไป ในเรื่องโง่ๆเกินไป ไม่เหลือเวลาให้กับเรื่องดีๆ รู้ฉันแล้วเต็มที่ ฉันแค่หวังว่ายังไม่สายไป เพียงหนึ่งนาทีที่เธออยู่ ช่วยต่อเวลาที่มีอยู่ ฉันอยากจะทำทุกอย่างที่เคยมองข้ามไป จะกอดให้แน่นเท่าใจ บอกว่ารักเธอมากเท่าไร แม้ว่ามัน อาจจะสายแล้วก็ตาม